นี่ตรงจอด รอคิวของแท็กซี่ Wie heißt Name?
Kutsche.
Kutsche Kutsche อันนี้มองเว้าบ้านเฮาก็คือว่าหมอง อ่าแท็กซี่มาแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เว้าภาษาบ้านเฮา เขารับจ้างพานั่งม้ารอบเมืองเด้อจ้ะรอบหม้องท่องเที่ยวเด้อจ้ะ ราคาเท่าใดก็บ่รู้เด้อจ้ะ เพราะว่า ไอ้พากันพักอยู่บ่ไกลเลยเดินเอาเด้อจ้ะ มีสอง แท็ก มารอผู้โดยสาร ก็อยู่ที่เดิมจ้ะ ไอ้สปาเนียน หม้องนี้เป็น ที่จุดศูนย์กลาง ที่มาเที่ยวเด้อจ้ะ นี่เป็นวงเวียน กลับรถ นี่เด้อจ้ะที่เราไปถ่ายที่แล้วนี่ ยังกับบ้านยังกับที่เป็นแหลมๆน่ะ บ่มีไฟแดง จ้ะ เราก็จะเดินลงไปอีกจ้ะ เดินกันต่อไป อืม เดินลงไปข้างล่างนะจ้ะ เดินชมน้ำชมวิวชม บรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาแล้ว เดินโดนมาเทื่อหนึ่ง ตามติดตามกันต่อไปเลยจ้า กลับไป เดินไปรอบๆเลยจ้ะ ที่เดินกลับมาเดินกลับหลังไปนั่นแหละจ้ะ ช่วงวันหยุด ทุกคนก็เดินออกมา อาบแดดเดินมาเล่นมานั่นเด้อจ้ะ